โอ้โหโอ้ ติดลมติดลมคุณผู้ชม สวัสดีครับผมชอวัชรพลนะครับ พามาดู Caterpillar หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ครับ ทีมงานเสี่ยไพฑูรย์บุรีรัมย์ โอ้ โอ้โห โอ้โห <laughs> ดินลมนิดหน่อยครับแม่ บุรีรัมย์ น่าจะติดลมให้เราได้เห็นแน่ๆครับสภาพดินแบบนี้ สภาพดินแบบนี้ผมว่าไม่รอดนะติดแน่นอน เขากำลังเลอมิกครับตากหน้าดินครับ อีกฝั่งมันย้อนแสง โอ้โห ผ่านจุดอันตรายมาได้ โอ้โห ใส่เกียร์โลครับใส่เกียร์โล โอ้ โอ้ผ่านไปได้ครับผ่านไปได้ โอ้ยมันจะลงมันจะลง โอ้โห ยังไม่นั่งครับถ้านั่งเรียบร้อย มันจะลงครับมันจะลงโอ้โห ใจยังไม่ขาดครับ โอ้โห ร้อยสี่สิบนี่มันเกียร์ตัดนะครับมันเกียร์ตัด ปึ๊บลงไหม แม่ โอ้โห มีเป๋มีเป๋มีลงหรือเปล่าโอ้โห คลิปนี้ถ่ายไปว่ารอให้มันติดลมอย่างเดียวอ่ะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายการเกียดแบบพลิกดินเลยนะ โอ้โห เสียทูลซื้อเก่านอกมือสองมานะครับรู้สึกว่าสภาพนี้จะดีมากเลยนะคันนี้ โอ้ โอ้ขออภัยครับคุณผู้ชม ทางคูขาทางคูขา อึบอึบเออ เหมือนจะติดนะแต่ไม่ติดนะครับ หรือว่ายางมันยางใหม่นะครับ ใช้แอร์ไฟฟ้าซะด้วยอันนี้ รู้สึกว่าจะเป็นยางใหม่คุณผู้ชมก็เลยแบบว่า มีดอกให้เกาะ นี่ครับดิ้นดีมากเลยครับยางยางใหม่นะ บังๆเลยครับ โอ้ โอ้รู้สึกว่าทางจะแน่นเลยครับ <laughs> ไม่น่าติดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่แน่ครับอ๋อ อึบอึบอึบอือหือ มีเป๋ครับเจอจังหวะดินแน่นๆมีเป๋มีเป๋ โอ้โห ใจขาดครับใจขาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียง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  แม่ <laughs> ดอกมันเกาะคุณผู้ชมดอกมันเกาะ โอ้โห ดอกมันเกาะดีครับยางใหม่ครับ อ่ะแดดอ่อนแล้วเดี๋ยวสลับฝั่งให้ดูครับ เออ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ ไปได้ครับไปได้แม่ ร้อยสี่สิบจีน้ำหนักมันเบานะครับ อันนี้ถอด ripper หลังออกเพราะว่ามันมันหล่มง่ายนะครับมี ripper มี ripper หลังมันหนัก หนักท้าย โอ้โหดินแห้งตามไม่ทันเลย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> จังหวะค่อมล่องนี่มันอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ อ๋อ อ่ะโอเคผู้ชมครับก็น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวคลิปนี้จัดให้ชมสิบนาทีก็พอนะครับ ขอเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับลาแล้วครับ